ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองหรือว่าวัดเรือล่มนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันพระนะคะ และก็วันนี้จะมีอาจารย์มาทำพิธีขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะ จะทำพิธีเข้าทรงนะคะ เนี่ยนะคะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ วันนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะ ที่จะมีอาจารย์มาทำพิธีที่นี่นะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งนำทีมโดยอาจารย์พินนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะ สมัยเรือล่มดังใหม่ ๆ นะคะ ท่านผู้ชมอาจารย์พินก็เคยมาอยู่ที่นี่บ่อยนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็เคยขอโชคขอลาภได้แม่นมากนะคะ อาจารย์พินก็เลยพาอาจารย์มาทำพิธีนะคะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะ อาจารย์ใส่ชุดสีขาวนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
ปูพญายมราชนะครับได้มาขอโชคขอลาภนะครับ
สาธุได้ดินเนาะ
ในกระดาษเบาที่คือยืน
สาธุ
สาธุค่ะ
สบายดีวันผ่านได้มั้ยน้ำมามีหัง ทุกคนเลยทุกคนเลย
จ้า
เงินทองก่อนนี้
เงินทองก้อนนี้
ผู้ขาหามาด้วยความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์
บ่โกง
บ่คดบ่
บ่หลอกลวงผู้ใด
บ่หลอกลวงผู้ใด
เงินทองก่อนนี้
ทองก่อนนี้
ขอมอบแก้วแหวนเงินทอง
ขอบอกแก้วแหวนเงินทอง
ให้เป็นธนาคารโลก
ให้เป็นธนาคารโลก
ฝากไว้กับพระพุทธ
กับพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
พระประจำวันเกิดข้าพเจ้า
พระประจำวันเกิดข้าพเจ้า
มีสองพระองค์
มีสองพระองค์
คือพ่อกับแม่
ขอกับแม่
เสด็จลงมา
เสด็จลงมา
รับธนาคารโลกข้าพเจ้า
ธนาคารโลก
ไปสร้างวัดสร้างว่า
สร้างวัดสร้างว่า
สร้างกำแพงแก้ว
สร้างกำแพงแก้ว
ดูแจกทั้งหมด ขอฝากเจ้าแหวนเงินทอง
ขอฝากเจ้าแหวนเงินทอง
ให้เป็นธนาคารโลก
เป็นธนาคารโลก
ฝากไปกับเจ้าพ่อศรีลงจางวาง
เจ้าพ่อศรีลงจางวาง
เจ้าปู่ศาลหลักเมือง เทวดาเฮียนซ่าน
เทวดาเฮียนซ่าน
มารับกุศล รับส่วนบุญข้าพเจ้า
ส่วนบุญข้าพเจ้า
ไปซื้อไฮ่ซื้อนา
ซื้อไฮ่ซื้อนา
ซื้อฮั้วซื้อสวน ซื้อแก้วแหวนเงินทอง
ซื้อแหวนเงินทอง
ใส่ตัวท่านเถิด
ใส่ตัวท่านเถิด
ให้เกิดมีอำนาจ
ให้เกิดมีอำนาจ
ขอฝากเจ้าแหวนเงินทอง
ขอฝากเจ้าแหวนเงินทอง
ให้พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่โพสพ
พระแม่โพสพ
แม่บังเกิดข้าพเจ้า
บังเกิดข้าพเจ้า
และเจ้าแม่นางลม
เจ้าแม่นางลม
มารับส่วนบุญผู้ข้าด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ผู้ข้าจิตเล็กผสมน้อย
เด็กเล็กผสมน้อย
ผู้ข้าเป็นเด็กน้อย
ผู้ข้าเป็นเด็กน้อย
รับเอาเงินเอาทอง
รับเอาเงินเอาทอง
ที่คนตามหมากพ่อแม่
เพราะว่าพ่อแม่
นะ โอ้ย สาธุเด้อ มากับมาย้อนนี่ละ
มาย้อนนี่แหละ
โอ้ย ตอนนี้ก็สิเอาดอก ตอนนี้ก็เลย
ครับ
เนาะ สาธุ
สาธุ
เอา อันนี้เฮาได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ
ครับ
เอาถวายพระให้แน่ เอาไปถวายพระเด้อ
ไปลูก ถวายพระ
แต่พระวัดหน่อยก็เอาขึ้นมา ก็จะว่าโยมเอ้ยหน่อยเบาระวังสิ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ฮะ เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าพ่อศรีลงจางวาง
เจ้าพ่อศรีลงจางวาง
ที่เป็นเจ้าเมืองสุรินทร์
สุรินทร์
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่
เจ้าไฮ่ปู่ตา
เจ้าไฮ่ปู่ตา
หลักบ้านหลักเมือง
หลักบ้านหลักเมือง
หรือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือเทวดาสิ่ง
หรือเทวดานั่งเรือล่ม
เทวดานั่งเรือล่ม
แต่ก่อนท่านสิบบันซาหาบันลือ
แต่ก่อนท่านสิบบันซา
ว่าท่านเป็นผีนางลม
ว่าท่านเป็นผี
บัดนี้ผู้ข้าสิขอยกย่อง
บัดนี้ผู้ข้าสิขอยกย่อง
ให้เป็นเทวดาเจ้าแม่นางลม
ให้เป็นเทวดาเจ้าแม่นางลม
เสด็จลงมาซอยเหลือผู้ข้าด้วยเถิด
เสด็จลงมาซอยเหลือผู้ข้า
ผู้ข้าทุกข์ยากปากหมอง
ผู้ข้าทุกข์ยากปากหมอง
ในย่างลัดทุ่งลัดป่า
ในย่างลัดทุ่งลัดป่า
มาจากแดนไกล
มาจากแดนไกล
มาขอส่วนบุญ
มาขอส่วนบุญ
พ่อท่านสิมีเศษจักสลึงบ่ มีน้ำตาสิออก
จักสลึงบ่
มีเศษบุญจักหน่อยบ่
มีเศษบุญจักหน่อยบ่
ผู้ข้า
ผู้ข้า
ก่อนผู้ข้าสิตายจากโลกนี้ไป
ก่อนผู้ข้าสิตายจากโลกนี้ไป
ผู้ข้าอยากได้ไฮ่ได้นา
ผู้ข้าอยากได้
ได้เฮือนได้ซาน
ได้เฮือนได้ซาน
ให้พ่อแม่ผู้ข้าได้อยู่
ให้พ่อแม่ผู้ข้าได้อยู่
เฮือนผู้ข้าหลับนอนซุมื้อนี้
เฮือนผู้ข้าหลับนอนซุมื้อนี้
บ่แม่นเฮือนผู้ข้า
บ่แม่นเฮือน
เป็นเฮือนพ่อแม่ผู้ข้า
เป็นเฮือนพ่อแม่ผู้ข้า
ปลูกไว้ต่อเรา
ปลูกไว้ต่อเรา
ขอกุศลด้วยเถิด
ขอกุศลด้วยเถิด
เอามา
โอ้ย สาธุ สาธุ เฮ็ดให้แต่ถือก็ถือกันอยู่ส่วนหนึ่ง กันตาอิมาเศรษฐี นี่คือคำสาปแช่ง เขาก็สิรวย
อ๋อ
พุทธากันตาอิมาเศรษฐี เพราะว่าเฮือนเฮาอยู่ทางโค้งแยกพอดีเลย อยู่ทางโค้งแยกอะนะ อยู่ทางโค้งแยกพอดี อื
ทางโค้งแยก
กินน้ำกันเด้อ มาแล้วคอยแห้ง
คอแห้ง
แม่ไม่ใช่
ครับ
แล้วค่ะ
ติดตามงวดนี้แหละ
เอามาไปส่งโรงเรียนกลับมาแล้วนะ
เดี๋ยวเด้อ ว่ากับลูกหลานก่อนเด้อ
ขับรถไปเหมือนกันเนาะ
ขึ้นว่าสิขึ้นบ่ ขึ้นว่าสิขึ้นบ่
ขึ้น
ขึ้นเนาะ
ค่ะ
เอาบักงามๆ บ่
งาม
เอา
แล้วแต่เทวดาทางพุ้นแล้ว
ร้อยไหนแกกินร้อย ร้อยแต่แก โอ้ย หมดตังๆ ด้วยแต่แก ครับ
นี่เดียว อันนี้บอกขอขมาเด้อ ครับ วันนี้เอาองค์มันเนี่ยไปอยู่ข้างหลัง ให้เห็นโดยตรงเลย
อีกร้อยนี่
ให้เห็นโดย เอามาไว้ข้างองค์ตั้งยังสี่ จังซี่ วันนี้คนก็จะกลับมาสภาพเก่าเลย หลายกว่าเก่าเลย
โอ้ย สาธุ
อันนี้ อันนี้ข้าพเจ้าแค่บอกซื่อๆ เห็นนำ เห็นนำก็อีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
เอาองค์เสียไปไว้ข้าง องค์พี่เขาว่าไปข้างหน้า
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันเป็น สมมุติว่าเป็นบ้านผู้นี้ หรือบ้านผู้นี้ บ้านผู้นี้นี่ได้ หรือเป็นกลางทุ่งกลางป่านี่ได้ นี่มันเป็นวัด เป็นวัดเขาสิปิดดวงเลย บัดนี้ก็เฮ็ดบ่เฮ็ดนำกันแล้วแต่เด้อ แค่บอกซื่อ
ปู่ได้แค่บอก จะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ชาวบ้าน
เอาองค์ไปอยู่ข้างหลังสิ
บ่นักสรอกจื้อก็
มันจะเห็น ให้คนเห็นบารมีของอันนั้น บางเทื่อนี่ บางเทื่อว่าผู้นี้มีของ มีองค์ มีหยังเทื่อ หรือว่าเขาสิมาเปิดดวงให้เฮาเนี่ย เขาสิเป็นอันนั้นแล้ว
ครับ
จังซี่
ค่ะ
เพราะว่าผู้นี้กับผู้นี้เป็นพี่น้องกัน เป็นญาติกันนั่นน่ะ
บางปูน
ค่ะ
ก็ต้องเอาเนี่ยมาอยู่ข้างหลังเลย มันสิเปิดดวงคือเก่าเลย จังซี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่นบ่ จังซี่ นี่บ่ล่ะ แล้วก็เอามาอยู่ข้างหลังเลยจังซี่ แล้วจะกลับมาสภาพเก่าเลย เพราะว่าอยู่เนี่ย เขาก็จะสร้างงานให้กันนะ
อ๋อ
เขาจะสร้างให้กันว่ามันบ่แล้ว
ค่ะ
แล้วแต่ข้างนอกข้างในบ่แล้ว จังซี่ ต้องเฮ็ดดวงใหม่บัดเนี่ย
เขาก็อยากจะช่วยสร้าง
จังซี่
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่
เพราะว่าข้าพเจ้าก็คิดหลาย ข้าพเจ้าหาได้ซอย เอาไว้หม่องหั้นนั่นน่ะ หม่องหั้นน่ะ หม่องหั้นน่ะ ไว้หม่องนี้เลย
ค่ะ
ไว้หม่องนี้เลย บัดนี้ของอันนี้เพิ่นเอาไว้ข้างหน้า เห็นอยู่ว่าจังซี่ ให้เปลี่ยนดวงใหม่เด้อ อันนี้ข้าพเจ้าก็บ่มีอำนาจ แค่บอกซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ
จังซี่เนาะ ตัวนี้ล่ะ เพราะอันนี้ก็ขันห้าบอกเฮาแล้ว บ่ได้ผิดพลาดจังซี่เด้อ เนาะ
อยู่นี่แหละ
นี่ มึงจะลุกหนีไปไสเด้อ
ครับ
อย่าพูด
เอาตัวแรกก่อน เอาตัวแรก มาตรงตัวแรกก่อนนี่
นี่นะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขของปู่นะคะ ทำจากขันน้ำมนต์นะคะ โอ้ย ตัวไหนเนาะ เลข 6 ไหมเนาะปู่
โอ้ กะบ่ฮู้จักแล้ว
งามไปหมด
ถ้าคิดไม่ให้พูด
อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ อันนี้ตัวเดียวเนี่ย เอาตัวเดียวก่อน
ตัวเดียวก่อน
ตัวเดียว โอ้ย ชัด
บ่ 6 กับ 9 กับจังซี่
ค่ะ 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 ปู่ สาธุค่ะ
นี่ฉลาดผู้เดียวเอ้ย
<laughs> อุ้ย ชัดจริงๆ ค่ะปู่ นี่นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวกูล้างหน้าก่อน
โอ้ ค่ะ ค่ะ ปู่ ค่ะ
ล้างหน้าก่อนเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่จับหรอกครับ ดู
มึงจะเห็นบ่ อันนี้นะ มันก็สีขาวก็สีขาวเนี่ย
ครับผม
เฮ้ย เอาสีขาวกับสีขาววางใส่กัน
ครับ
ค่ะ
ประมาณครบเส้น
อย่าให้ครูบามาเด้อ มันได้ผิดครูเฮา
ค่ะ ค่ะ ครูบาที่ไหนเนาะ
อย่าให้ครูบามา
โอ้ ลูกตา
เออ ลูกตา ลูกตา
ค่ะ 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 จ้า จ้า ปู่ ค่ะ
กูจ้องนี่ก่อน กูตาลาย
ค่ะ ปู่
จ้อง จ้องนี่นี่นะ
ค่ะ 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 ปู่
กูจ้องอย่างบ่ให้มันเมา ก็ไว้จ้องนะสองตัวนะ
โอ้ เห็นปะ โอ้ย ชัดจริงๆ
คือมาสองตัวเลยปะเนี่ย
ชัดจริงๆ อุ้ย
งามครับตัวเนี้ย งามครับเลย แต่อันนั้นมันใหญ่เลย อันนั้นมันใหญ่
90
อู้ แต่ว่างามอีหลีเลย
นี่นะคะ ท่านผู้ชม
นี่นะ หัวใจเนาะลูกเนาะ
ส่องไปด้วยกันนะคะ ปู่ก็ทำขึ้นได้
บอกแล้วว่าบ่ได้เฮ็ด บ่ได้จับ ขันน้ำมนต์บ่ได้จับ
เนี่ยนะคะ โอ้ย ชัดจริงๆ ค่ะ
เออ
เนี่ยนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ปู่ให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ให้สามตัวเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ย ชัดจริงๆ นะ ป้าหยัน ป้าหยันเห็นตัวไหนเนาะ ป้าหยัน นี่นะคะ อันนี้คือตัวแรกนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตัวแรก
โอ้ งามเลย
ตัวแรกเป็นเลข
บ่ อันนี้ก็ แต่อันนี้ที่บัดนี้เนาะ
ค่ะ จับคู่กันเนาะปู่เนาะ
บ่
บ่จับคู่กันบ่ปู่
มันจะได้จากการที่เก้าเนาะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ สาธุค่ะปู่
ไม่อยากบอกว่าย่านมันผิด
อ๋อ
ดูเอง
ให้ดูเอาเองเนาะ อ๋อ
บ่แม่น เพราะว่ามันเป็นอันนั้น มันเป็นวัน 8 ค่ำพอดีนะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวล้างหน้าก่อนเด้อ
ค่ะ ค่ะ ปู่ค่ะ
จะมาตัวไหนก่อนตัวไหนหลังบ่ฮู้จักได้บ่ เพราะว่าเห็นมันขึ้นมาพร้อมกันนั่นนะ
อ๋อ
เอาเองเลย
อันนี้คิดเอาเองเด้อ บ่ฮู้จัก
ค่ะ ค่ะ ให้จับคู่เอาเองเนาะปู่
อันนี้บ่ฮู้จักเลย เพราะว่ามีแต่เว้ากันเผินกันนะ
ค่ะ
มันจะขึ้นมาลัก มันขโมยอะนะ มันขึ้นมาทีละโดยบ่ฮู้จักเลยนั่นนะ
จับคู่เอาเองเลย
ค่ะ
เอาจังซี่ลูก เมื่อมันขึ้นมาอย่างซี่ เอาออกให้อย่างซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะมันขึ้นมาอย่างซี่เด้
เอามาวาง
ค่ะ ปู่
เอาจังซี่เนาะลูกเนาะ
ค่ะ ปู่
เออ
สาธุ
มันขึ้นมาจังซี่เนาะ
โอ้ ให้ปู่เรียง
มึงจะจับเดิมที่แตก โอ้ย มันจะแตกเหรอวะ โอ้ย
โอ้ย งามคักๆ เลยปู่
มันงามอยู่ช่วงมึงที่วางมันอยู่บ่งามนี่ล่ะ โอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอาไม้น้ำมันเดี๋ยวเอาน้ำส้มเอง
ลูกหลานเอาอีก เอายังไงบัดนี้เฮาอะ
ได้แล้ว
เอาสิเนาะ
ค่ะ
จ้า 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 ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
เอาบัดนี้เนี่ย อีนางที่มันตายมีท้องจักเดือนตอนมันตายอยู่ในน้ำมันน่ะ
กี่เดือน
ฮะ
นางหนึ่งเรือนนะ กินเพิ่มประมาณแค่ตามจริงอะนะ ไม่แค่บอก
ประมาณจักเดือนอีนาง
ก็ราว 2 เดือนหรือว่า 3 เดือนเนาะ
ประมาณแค่
มา อีนาง ยืมผ้าครับ ยืมผ้าเช็ดหน้าไหม บักละอันนี้ออกไป
ครับ
เอามานี่อาจารย์ เอามานี่
เอาแต่ไทยน้อยเกล้า ไทยเกล้า
นี่นะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขของปู่นะคะ ก็ขึ้นมาแล้วสามตัวบนนะคะ 609 นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมจับคู่เอานะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็ให้ตัดเล่นด้วยนะคะ 6006 6996 แล้วก็ 9009 นะคะ แล้วก็เหลืออีกสองตัวล่างเนาะ เนาะคุณพี่เนาะ อ๋อ อันนี้จะเป็นสามตัวบนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นสองตัวล่างกันนะคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันอีกนะคะ สอง
นกสองหัวเด้อ นกสองหัวเด้อ
ปู่บอกว่านกสองหัว <laughs> ให้ท่านผู้ชมตีปริศนาเอาเองนะคะ แอดเชื่อว่าปู่น่าจะให้ปริศนาด้วยนะคะ
นกสองหัว
อุ้ย เลขเอทีเอ็มมาดิ ยังไงมึงไปคิดเลขเอทีเอ็มมึงนั่นน่ะ มึงอีหัวดีผู้เดียวเว้ย
ประหยัด ประหยัดเห็นตัวไหนประหยัด
ก็เห็นอันนี้เหมือนกันนั่นแหละ
เห็นตัวไหนเนาะ
ก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ก็ตรับอันนี้ตามปีเลย
เนี่ยนะคะ ส่องไปด้วยกันนะคะ
แต่ว่าก็ถือว่าเก่งเลยเนาะ เนาะ
ค่ะปู่
จากเป็นผู้ใหญ่บ้านได้เป็นนายกแล้วนะ
ค่ะ
วัดอยู่อำเภอ
ไปลูก ขอให้โชคดีมีชัยเด้อ เดี๋ยวเอาออกเด้อวันนี้เด้อ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สองตัวล่างนะคะ
นกสองหัว
ค่ะ รอเรือเลย เอาอะไรล่ะ เหมือนรอเรือเลยปู่
62 หรือว่า 29
เอ้ย เอาวางเอง
วางเอง
นกนี่ท่านผู้ชมที่
ปู่บอกว่านกสองหัวให้แบบปริศนานะคะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า นกสองหัวกับผู้เฒ่านะคะ
เอาแต่ไทยน้ำวัด
เดี๋ยวเราค่อยไปส่องทางโน้นกันนะคะ
อ้าว อันนี้ก็ความเชื่อแต่ละคนเด้อ
ค่ะ
ความเชื่อ วันนี้ก็เอาน้ำเนี่ยไป เอาน้ำเนี่ย แต่ว่าครูบาเนี่ย อาจารย์คนนี้ไปส่งก่อนเด้อ ไปหดน้ำนี่ แล้วก็เอาตังค์เนี่ย ผู้ละล้าน ผู้ละล้าน ผู้ละล้านน่ะ
ค่ะ
ผู้ใดมี 5 ล้าน ผู้ใดมี 10 ล้านก็เอาได้ ผู้ใดมีห้าเนี่ย ก็เอาวางไว้ ผู้ใดมีอันนี้ ผู้นี้
ใครมีเหรียญก็เอาวาง
แต่ว่าอันนี้ให้ว่าทองเด้อ อันนี้ให้ว่าทอง
ค่ะ ทอง
วันนี้ก็ไปรดน้ำท่านเนี่ย ไปรดน้ำเขาเนี่ย
ค่ะ
ให้กลับมาที่เก่า แล้วก็เอาอันนี้ก็ทิ่มลงไปเด้อ
บอกปากเปล่าเลยครับ
นี่นะคะ ท่านผู้ชม สองตัวล่างปู่ก็ให้มาแล้วนะคะ ทีแรกให้สามตัวนะคะ 609 นะคะ สามตัวบนนะคะ แล้วก็สองตัวล่างนะคะ
2 ทุ่มจังหน่อยนี่เหรอ
น่าจะเป็น 9229 นะคะ หรือไม่ก็ 6226 นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเองนะคะ ว่าจะเป็นตัวไหนคู่ไหนนะคะ
เลขลาวเนาะ
ถ้าชอบก็รีบจัดด่วนนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะ ที่ปู่ได้มาทำพิธีขอโชคที่วัดเรือล่มนะคะ ท่านผู้ชม จะแม่นหรือไม่แม่นก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ในงวดประจำวันที่ 1 นะคะ พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นี้นะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะคะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมตัวเลขของปู่ในวันนี้นะคะ จงโชคดี เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนั้นมาเขียนให้นะครับ 53